สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะเอาวีรกรรมของเจ้าตาลนะ เจ้าตาลหมาเฝ้าบ้าน ไอ้ตัวนี้หมาหลังอาน เลี้ยงมานานแล้วฮะ วันนี้ มันไปกัดกับงูครับผม งูเข้าบ้านเนาะ ดีนะมันช่วยเห่าช่วยกัด เลี้ยงหมาเฝ้าบ้านประมาณนี้ บ้านที่บ้านเป็นบ้านสวนเนาะ ก็จะงูเยอะๆ ดูตามันไปกัดกับงูจนตามันแดงอ่ะ
งู
น่าสงสารมันจน เจองูเห่าเจองูสิงประมาณเนี้ย
ตันกัดดิ ตัน
มันรอดสัก
เดี๋ยว
นี่เลยอ่ะ <laughs> มาดูบรรยากาศเดี๋ยวมันเมื่อวันก่อนเนาะ
ดูงูลูก งูนี่
ระทึกน้องพลอยนี่กรี๊ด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 แล้วกรี๊ดอีกอ่ะ
ปล่อยไปมันจะกัดพอเดี๋ยวไป
มาดูด้วยกันมา
ตันไหน ตันกัดงู
ตอนนี้ ตามจากกินงู
เอ้ย
ตามไป
กัดงูไหมมันกัดงูไหมมันกัดงูงูเข้าบ้านมันนี้ เอาเลย
เอาเลย
เอาเลย กัดเลย กัดเลย
เอาเลย
กัดเลย
กัดงูพอเลย
กัดงูให้พลอยเลยเข้าไปได้ไง
กัดเลย
กัดเลย
เข้ามาไหน
อุ้ย กัดเลย
ไปเลย
อุ้ยไปพลอยพลอยพลอยมันจะมาเล่น มันตื่นแล้วนะมันตื่นแล้วนะกัดเลย
กัดเลย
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 กัดเลยกัดเลย
เราไปเข้าบ้านนี่แหละ
เอาไปพลอยไปไปไป กัดเลย กัดเลย
กัดเลย
นั่นแหละไม่กัดเลยกัดพลอย ไปพลอยไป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 มันจะวิ่งมันจะวิ่งไปพลอย อาตานกัด
กัดเลย
เฮ้ย นั่นน่ะ
เป็น
เป็นไงตามไงโดนงูตัดต่อยเหรอไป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 งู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 ตัวใหญ่ด้วยงูนี่ อุ้ย มีลูกด้วยเนี่ย อุ้ย อ่านสู้จนเหนื่อยเลยเนี่ย ตานกัดจนเหนื่อยเลย
อันนี้ลูกแม่หนู
อุ้ยกัดเลย กัดเลยเฮ้ย เฮ้ย ตานสู้สู้ตานสู้สู้อ้วนสู้สู้ กัดเลย กัดเลย กัดมัน เฮ้ย สู้เลย ตัวใหญ่ด้วยเฮ้ย กัดเลยกัดเลย กัดเลยตัน กัดกัดกัด กัดนั่นแหละ
นั่นแหละ
กัดเลย
พลอยพลอย
กัดเลย
จะไปนั่งรอ
กัดเลย
ไม่ต้องเลยเราอะกรีดตามเขาเลยพลอยอะ
กัดเลย
ดูตรงนี้ดูตรงนี้ไม่เอาลูก
เฮ้ย เฮ้ย
พลอย
กัดเลย กัดเลย
ดูตรงนี้ดูตรงนี้
กัดเลยอุ้ย อุ้ย
จะมีลูก
อุ้ย
ใช่พลอยเห็นตัวเล็กๆนี่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยกัดเลยตัน กัดเลย อุ้ย อุ้ยไม่ไปใกล้พลอยออกไปออกไป อุ้ยอุ้ยดิ้นนู่นเลย
นู่น
อุ้ย เป็นไงเป็นไง อู้ตันสู้ๆตันสู้ๆ
เอ้า ตาทู
อ้าย
ตัวเล็ก
หนูดูดิมาเต็มเลย มีลูกด้วยโอ้ยตันรอดแทบเลี่ยงเลย โอ้โห
กินหมดเลย
น่ากลัวจังเลย โอ้มาเป็นฝูงเลยโอ้ยไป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 น่ากลัวจังเลย ไอ้ตัน นี่ก่อนเห็นไหม
มันก่อน
นู่นน่ะ
แล้วไปหาตัว
เอาให้หมดเลยนะมึงเอาให้หมดเลยนะ
เอาดูนะ